วิปกรณ์ บริการขายตัวละครแบบ Toilet Tower Defense ราคาถูก มีตัวละครหลายระดับให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นตัวละครระดับ Exclusive อย่าง TV Spider หรือตัวละครระดับ Mythic อย่าง Upgrade Titan Speaker Man กับ Upgrade Titan Camera Man และยังมีตัวละครระดับ Legendary กับ Epic ให้เลือกซื้ออีกมากมายสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวง เว็บวิปกรณ์ก็มีระบบสุ่มตัวละคร Toilet Tower Defense ก็จะมีตั้งแต่ Engineer Camera Man ในระดับ Exclusive ที่ใช้ราคาเพียงแค่ 7 บาทต่อรอบเท่านั้น แล้วก็จะมีตัวละครระดับ Mythic ที่ใช้เพียงแค่ 5 บาทต่อรอบ แถมเว็บวิปกรณ์ยังมี ID ไก่เพชร Map All Star Tower Defense ในราคาเพียงแค่ 119 บาทต่อ ID สามารถเติมเงินผ่านธนาคารแล้วก็ True Money Wallet ได้เลย ใครสนใจใช้บริการสามารถ search ใน Google ได้เลยว่า biwakon.rdcw.xyz หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย โอเคครับทุกคนในตอนนี้เราก็อยู่กับ episode ที่ 66 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งใน episode นี้เนี่ยมันก็มีอะไรเข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะมากอะเริ่มจากล็อบบี้ใหม่ก่อน ในล็อบบี้ใหม่ก็จะเป็นแบบเขาเอาแค่มันเข้ากับธีม Halloween เนาะ ล็อบบี้ใหม่โอลินพันเมื่อกี้ โอเคล็อบบี้ใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะ มันก็จะออกเป็นโทนสีส้มๆเทาๆหน่อยก็ค่อนข้างสวยพอสมควรเลย ในส่วนถัดไปก็เป็นในเรื่องของ Halloween Event ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือเป็นในเรื่องของสกุลเงิน candy สกุลเงิน candy เนี่ยเราสามารถหาได้จากการลงด่านต่างๆ ก็ไม่ใช่ลงด่านต่างๆ ต้องเรียกว่าลงในโหมดต่างๆ ตั้งแต่ Nightmare แล้วก็เป็นHard ตั้งแต่ Nightmare Hard แล้วก็พวก Easy Normal อะไรพวกเนี้ยเราก็จะลงแล้วเราก็จะได้ candy เหมือนกัน แต่มันก็จะไม่ได้เยอะมาก ก็คือถ้าอยากได้เยอะกว่านั้นอ่ะให้ไปลงในเรื่องของ ด่าน Pumpkin เนาะเพราะว่าด่าน Pumpkin เนี่ยมันจะเป็นในระดับใหม่ เป็นระดับที่ยากกว่า Nightmare แต่มันไม่ได้เงินนะ มันจะได้แค่ candy ก็คือในโหมด Pumpkin เนี่ยเราจะไม่ได้เงิน เราจะได้ candy แทน ซึ่งในเรื่องของ candy เนี่ย ถามว่าได้เยอะไหมก็พี่ไม่แน่ใจเพราะว่าพี่ยังลงไม่ผ่าน แต่เห็นเขาลงผ่านกันมาได้แค่50อะแต่บางคนอะที่เขาแพ้เขาได้100กว่าเนาะ อันนี้ก็น่าจะยัง bug อยู่ เออใช่ใช่พี่ลืมบอกว่า ในเรื่องของเงินหรืออะไรพวกนี้มันยัง bug อยู่เนาะเวลาเราไปฟาร์มอะพี่ก็เลยยังไม่แนะนำให้ไปนั่งฟาร์มนะ ก็คือถ้าจะไปฟาร์มอะให้ไปฟาร์มเอา candy พอแล้ว เออให้ไปฟาร์มเอา candy พอแล้ว ในส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ mission mission เนี่ยมันก็จะมี quest ให้เราทำค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย ก็คือจะเป็นquest เล่น 2 ชั่วโมง ฆ่า toilet 100ตัวแล้วก็ทำ quest quest ไปแล้วเราก็จะได้ candy กลับมาเนาะ เออในส่วนของ mission ก็จะมีประมาณนี้แหละ เราก็ทำ quest แล้วเราก็จะได้ candy มาแล้วก็เอา candy มาสุ่มในเรื่องของ shop ในตัวของ shop เนี่ยเราก็จะมีกล่องใหม่ เออจะเป็นกล่องที่กล่องของอีเวนต์ Halloween ซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็จะมี unit ทั้งหมด 5 ตัว 5 ตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ระดับuncommon จนถึง mythic เลยนะ ซึ่งตัว mythic เนี่ยน่าจะเป็นตัว meta ใหม่เลยเพราะว่า DPS มันค่อนข้างที่จะเยอะเยอะเยอะกว่าอัปเกรดไททันSpeaker เอยอัปเกรด Titan Cameraman อีก ในเรื่องของ unit ใหม่ก็จะมีประมาณนี้เนาะอ้ออีกอย่างหนึ่ง candy เนี่ยเราสามารถเอามาซื้อ boost ได้ แล้วก็ gem ได้ด้วยเหมือนกัน โอเค ในเรื่องของ unit Halloween ก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวมีเท่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น unit ใหม่ในส่วนของ Summon Unit เนาะ ก็จะเป็นชื่ออะไรวะ Camera Attack Helicopter มั้ง น่าจะชื่อนี้นะ น่าจะชื่อ Camera Attack Helicopter ก็จะเป็นในส่วนของตัว unit ใหม่ในSummon Unit เนาะ ก็จะไม่ใช่ตัว Halloween Unit นะ โอเค เรามาเรื่องของ unit ใหม่เสร็จแล้ว หมายถึงว่าฝั่งพวก Camera เสร็จแล้ว ทีนี้เรามาฝั่งในฝั่งของ Toilet บ้าง ในฝั่งของ Toilet เนี่ยจะมีมาใหม่ทั้งหมด 4 ตัว ตัวแรกชื่อว่า Skeleton Toilet ตัวที่ 2 ชื่อว่า Phantom Toilet อ๋อ Skeleton เนี่ยมีแค่เลือดเยอะ ส่วน Phantom เนี่ยมันวิ่งไว แล้วเหมือนว่ามันจะ dash ได้ด้วย พี่ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนที่พี่สู้กับมันก็ไม่ได้ dash นะ แต่มันวิ่งไวเออเอาเป็นว่ามันวิ่งไวแล้วกัน แล้วก็ตัวถัดไปเป็น Mutant ชื่ออะไรวะ Mutant Pumpkin Toilet Pumpkin Toilet เนี่ยก็คือตัวนี้แหละ ก็ให้ทรงมันเหมือนกันดั้มอ่ะ เออทรงมันก็เหมือนกันดั้มถามว่าตัวนี้ทำอะไรได้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็น final boss อะน่าจะโหดอยู่ เออมันน่าจะโหดอยู่พอสมควรอ้อไอ้สามตัวที่พี่พูดถึงเมื่อกี้มันจะเข้ามาในด่าน Pumpkin เนาะ ส่วนในด่านธรรมดาเนี่ยไม่มีนะ มีแค่ในด่าน Pumpkin เท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้ ด่านอื่นๆ ธรรมดาก็คือไม่ยากขึ้น โอเคไหมไม่ยากขึ้น โอเค ทุกคนสบายใจได้ ส่วนเมื่อกี้พี่บอกว่ามันมี 4 ตัวใช่ไหม อีกตัวหนึ่งก็คือชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวหาแป๊บ ชื่อว่า Rocket Launcher Toilet ที่มันจะเข้ามาในระดับ Nightmare เนาะ ในหมวด Nightmare มันจะออกมาหลังจาก Science อ่ะ เออ มันจะออกมาจากหลังจาก Science อ่ะ Toilet ก็คือออกมาจากไอ้ Toilet นักวิทยาศาสตร์อ่ะ มันจะออกมาหลังจากตัวนั้นเนาะ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากหรอกเนาะ เพราะว่ามันออกมาแค่ตัวเดียวอ่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ก็แค่ใช้เวลาลงประมาณ 10 วิอ่ะ เพิ่มเวลาการฆ่ามันนิดนึง ในส่วนของด่านใหม่เนี่ย พี่จะยังไม่ลงเล่นเต็มให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะไปลงเล่นเต็มให้ดูทีหลัง เออ ก็จะขึ้นภาพด่านมาให้ ขึ้นภาพด่านมาให้นิดนึง ก็คือด่านมันเนี่ยจะมีมอนออกมา2ทาง ซึ่งที่มันออกมา2ทางเนี่ย ให้ความรู้สึกเหมือนเราลงระดับ Nightmare อะ get ไหม ก็เหมือนเราไปเล่นระดับ Nightmare แล้วมีมอนออกมา2ทาง อะไรประมาณนี้ ก็จะลงค่อนข้างยากพอสมควรเลย แต่ว่าด่านมันค่อนข้างไกล เราสามารถที่จะแบบจัดแจง unit อะไรพวกนี้ได้เนาะ ก็ถามว่าลงนานไหม ลงนานมาก โอเค ในส่วนของอัปเดตนี้เนี่ย อัปเดต episode ที่ 66 เนี่ย ก็จะมีเพียงแค่เท่านี้เนาะ เออ แล้วก็อัปเดตถัดไปบอกอัปเดตถัดไปเลย อัปเดตถัดไปในเรื่องของ dev เนี่ยเขาแจ้งไว้แล้วว่าอัปเดตถัดไปเนี่ยเขาจะรอ episode ที่ 67 เนี่ย มี part ที่ 2 มาก่อนเขาถึงจะอัปเดตเนาะ ใน episode นี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ เออ ก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่ แล้วก็ในเรื่องของกล่องEngineer ก็หายไปแล้ว ก็มีเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปลง Pumpkin หรือว่าลงด่าน Nightmare เดี๋ยวพี่จะแก้สูตร Nightmare ให้ใหม่เนาะ เพราะว่ามีคนบอกว่ามันไม่ผ่านเยอะนะ เดี๋ยวพี่จะแก้สูตรให้ใหม่ เราก็ไปดู เออ อีกอย่างหนึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ลงพลาดเนาะ อันนั้นก็จะไปดูแล้วนะ เออ มาลงด่านใหม่เนาะ เดี๋ยวพี่จะแก้ให้ใหม่ โอเคไหมเดี๋ยวพี่จะแก้ให้ใหม่ โอเค มีเท่านี้แหละ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย